ฮะ เจอมังกรที่หาดกะรน ไม่ใช่มังกรบิน แต่นี่คือ Blue Dragon ทากทะเลสุดสวยที่เพิ่งโผล่ให้คนไทยได้เห็นเต็มตา ตัวมันเล็กแค่1 นิ้ว แต่มีปีกคล้ายมังกร สีฟ้าแวววาวเหมือนของเล่น แต่พิษของมันร้ายแรงระดับทำลายระบบประสาท เพราะเจ้านี่สะสมพิษจากแมงกระพรุนหมวกโปรตุเกสที่มันกินเข้าไป แค่จับก็อาจปวดแสบ คลื่นไส้ หรือถึงขั้นแพ้พิษเสียชีวิตได้เลย Blue Dragon เคยพบในแถบออสเตรเลีย แอฟริกาใต้ และยุโรป เพิ่งมีรายงานล่าสุดว่าพบที่หาดกะรน จังหวัดภูเก็ต ประเทศไทย เป็นสัตว์ที่ไม่ควรจับแม้จะตายแล้ว เพราะพิษยังคงอยู่ หากสัมผัสพิษโดยไม่ตั้งใจ ควรใช้น้ำทะเลหรือน้ำส้มสายชูล้าง โลกกลมเลยพาเรามาเจอมังกรจิ๋วที่สวยเหมือนหลุดจากเทพนิยาย แต่น่ากลัวเหมือนหลุดจากฝันร้าย บางทีสิ่งที่สวยที่สุดในทะเลอาจเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดก็ได้นะ